สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วก็ทองดีก้าวหน้าการเกษตรเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับตัวนี้คือความหวังของเกษตรกรนะครับความหวังในการที่จะสร้างเงินเม็ดเม็ดเงินก้อนโตเงินล้านนะครับให้เกษตรกรแล้วก็ไม่ต้องมองนะครับว่าเราบอกว่าเงินล้านเนี่ยเป็นเงินล้านจริงๆนะครับไม่ใช่เงินล้านในฝันที่ผ่านมาเป็นพืชเศรษฐกิจพืชกระแสที่เคยผ่านมานะครับพวกตะกูยักษ์พวกอะไรเนี่ยมันไม่ได้มีตลาดจริงตั้งแต่แรกนะซึ่งมันต่างออกไปเลยอินทผลัมเนี่ยก็ไม่ได้มามีตลาดใหญ่ในประเทศไทยตั้งแต่แรกนะครับแต่สำหรับตัวนี้ทุกคนรู้ว่าไม้พยุงเนี่ยมันหมดป่าเพราะอะไรนะมันหมดป่าเพราะมันมีตลาดมีคนต้องการซื้อคือตลาดจีนแล้วก็ลักลอบตัดมันยังหมดนะครับแต่ตัวนี้คือพยุงสายพันธุ์ถูกกฎหมายนะพยุงไหหลำพยุงเวียดนามเป็นสายพันธุ์ที่ถูกกฎหมายเราปลูกไปแล้วส่งออกได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มูลค่าเพิ่มเนี่ยมันแพงที่สุดแน่นอนอันนี้ปลูกข้างทุ่งนาเลย อ่าเราอยู่กับคุณหนูผันนะคุณหนูผันเป็นเจ้าของสวนสวนนี้เลยคุณหนูผันรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อหนูผันทวีนะคะ อยู่ตำบลกฤษณาอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
คุณหนูผันครับตรงนี้เมื่อก่อนเป็นทุ่งนาใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ เป็นทุ่งนา
คุณหนูผันปลูกมากี่ปีแล้วครับ
อันนี้ปลูกมิถุนาหกสองค่ะ
มิถุนาหกสองอ่าตอนนี้กี่ปีครับสามปีประมาณ
สามปีกว่า
ประมาณสามปีกว่าท่านผู้ชมสามปีกว่าเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วกว่านะครับรุ่นนี้แล้วบอกเลยนะครับว่าบอกเลยนะว่าสิบปีเนี่ยขุดขายได้จริงตัวนี้แล้วไปทำไมมันไปไป ตัดไปทำไมครับ
ค่ะ คือมันล้มไอ้พายุมันเข้ามานะคะหนูก็กลัวต้นมันล้มก็เลยแบบตัดตัดปลายออกค่ะ แต่ว่าก็
อ๋ออันนี้คือเราตัดเอง
ค่ะหนูตัดเองเอาเลื่อยตัด
แต่ตัดสั้นไป
ค่ะตัดตัดก็เอาโคนเลย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตัดแบบให้มันเหลือไว้นิดนึงไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะฮะที่แน่ๆก็คือว่าแทบไม่ต้องทำอะไรนะครับคุณหนูผันถ้าปลูกมาโตขนาดนี้ท่านผู้ชมดูนะครับเป็นทิวเป็นแถวสวยขนาดไหนนะทีมงานที่มาทุกวันนี้ครับทีมงานทีมงานที่มาตรงนี้นะก็คือว่าทุกท่านเนี่ยสนใจเกี่ยวกับไม้ราคาแพงถ้าใครสนใจไม้ราคาแพงนะครับราคาแพงแล้วก็ไม้เศรษฐกิจที่มีตลาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยปลูกเลยครับปลูกตัวนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมีตลาดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคนที่ซื้อไม่ใช่ใครครับคนที่ซื้อก็คือบริษัทหงมู่ไทยแลนด์คือผมเนี่ยแหละฮะที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยที่ส่งเสริมให้ปลูกเนี่ยก็ซื้อนะครับแล้วสิ้นเดือนนี้ผมผมเดินทางไปเวียดนามนะครับแล้วก็ภายในสิ้นปีนี้เราจะเดินทางไปจีนนะครับเราไปมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะเพราะในเรื่องของการตลาดเพราะว่าส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกเนี่ยปลูกมาเยอะแล้วตอนนี้ปลูกไปประมาณหกล้านต้นแต่มันยังน้อยอยู่นะครับและตลาดบอกเลยว่ามีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อวันนี้ทำไมถึงต้องมาอีกนะครับอยากจะบอกให้คุณหนูผันทราบนะครับแล้วก็ทีมงานทองดีก้าวหน้าทุกคนเนี่ยมั่นใจเลยว่าที่ผมมาเนี่ยไม่ได้มาเพื่อที่จะมาขายต้นกล้าเพราะว่าคุณหนูผันซื้อไปแล้วต้นกล้า นะครับซื้อไปแล้วต้นกล้าไม่จำเป็นที่ต้องมาถ้าไม่ต้องการไม้นะครับคือบริษัทเราเนี่ยต้องการเป็นบริษัทที่ซื้อขายไม้นะครับซื้อขายไม้ก็คือไม้แล้วไม่ใช่ไม้ทั่วไปนะคือไม้ที่แพงที่สุดนะครับคือไม้ฮวงหัวลี่ไม้กฤษณาเราซื้อนะครับไม้กฤษณาแล้วก็ไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยเป็นที่ต้องการมากนะครับมีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อวันนี้อ่าเราเรามาดูนะครับคือเรามาดูก่อนนะว่าคุณหนูผันนี่ปลูกมา มีปัญหาอะไรบ้างปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับคุณหนูผันปลูกยากไหมครับ
คือเราจะดูแลช่วงใหม่ๆค่ะ แล้วก็น้องเราจะดูแลช่วงใหม่ใส่ปุ๋ยก็กำจัดวัชพืชแล้วก็ปักดามไม้ค่ะ แต่พอสองปีขึ้นไปแล้วก็คือไม่ต้องดูแลค่ะ
ปล่อย
ไม่ต้องดูแลก็
นี่คือแบบนี้นะปล่อยได้เลยนะครับท่านผู้ชมปลูกแบบนี้ปล่อยได้เลยถามว่าดูแลยากไหมเหมือนกับปลูกมะม่วงเหมือนกับปลูกไม้ผลทั่วไปนะครับปลูกเราก็ต้องดูแลหน่อยช่วงแรกนะแต่ว่าถ้านานๆไปก็ปล่อยได้เลยท่านผู้ชมอ่าอันนี้เราอยู่กับท่านอาจารย์อมรศรีนะครับท่านอาจารย์อมรศรีเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ผู้นำของทองดีก้าวหน้าการเกษตรนะครับเป็นคนที่ส่งเสริมให้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับควบคู่กับหงมู่ไทยแลนด์เลยเราคู่กันไปเลยนะครับอาจารย์ครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้คนสนใจเยอะไหมฮะ
ค่ะคนสนใจมาก เพียงแต่ว่ามันมีคำถามว่าปลูกแล้วเนี่ยจะมีคนซื้อจริงหรือเปล่า ขอยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะว่าสามารถส่งออกได้และมีคนซื้อรอรับซื้อจากเราอยู่อย่างแน่นอนค่ะ ลงพื้นที่มาหาพี่น้องเกษตรกรอย่างเนี้ยเป็นความภูมิใจของเราที่คุณหนูผันเองเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มองการไกล อีกแค่หกปีข้างหน้าก็สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาชีวิตในเรื่องของที่ถ้าเรามีหนี้ก็สามารถปลดหนี้ได้สี่ร้อยต้นถือว่าสุดยอดมากใช่ไหมคะคุณหนูผันคะ
ค่ะ
เนาะดีใจด้วยนะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรเราค่ะ ขอให้อุ่นใจว่าไม่ว่าจะเป็นหงมู่ไทยแลนด์หรือว่าจะเป็นทองดีก้าวหน้าการเกษตรนะคะ เราดูแลพี่น้องเราตั้งแต่ต้นจนกระทั่งได้ขายเพื่อการส่งออกที่ประเทศจีนอย่างแน่นอนค่ะ
ตอนนี้นะครับหลายๆท่านยังไม่เชื่อนะฮะแล้วก็หลายๆท่านเนี่ยรอดูอยู่นะครับถามว่ารู้ไหมรู้ถามว่าเชื่อไหมเชื่อห้าสิบไม่เชื่อห้าสิบแต่ตอนนี้นะครับที่เราลงพื้นที่ตลอดเนี่ยตากแดดหน้าดำนี่เพราะอะไรฮะเพราะอยากให้ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรนี่ดีขึ้นจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าที่เราตั้งบริษัทหงมู่ไทยแลนด์มาเพื่อที่จะมาเอาเปรียบเกษตรกรเพื่อที่จะมาเอาผลประโยชน์อย่างเดียวไม่ใช่นะครับเราได้ผลประโยชน์ร่วมกันนะผลประโยชน์ร่วมกันทองดีก้าวหน้าก็เช่นเดียวกันได้ผลประโยชน์ร่วมกันกับเกษตรกรคือเกษตรกรผู้ปลูกได้เยอะที่สุดนะครับเวลาท่านปลูกมาเนี่ยขายไม้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลประโยชน์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บเงินจากคนจีนนะเอาไปขายตลาดจีนแล้วเอาเงินจากคนจีนกลับมาให้คุณหนูผันนะครับของเราก็ได้สิบ อ่า ของของทองดีก็ได้สิบนะครับประมาณนี้ก็คือว่าวินวินนะครับต่างคนต่างได้แต่เกษตรกรได้เยอะที่สุดนะฮะมันจะต่างออกไปจากพืชที่สมัยก่อนเคยมีนะครับ บอกเลยว่าอย่างอย่างโรงสีนะครับอย่างโรงสีอย่าง บริษัทน้ำตาลนะครับโรงงานน้ำตาลเนี่ยคนที่ปลูกอ้อยปลูกเกือบเป็นเกือบตายนะครับปุ๋ยขึ้นสามเท่าแต่ว่าราคาซื้อยังเท่าเดิมนะฮะตันละพันนะครับตันละพันแต่เข้าไปปุ๊บ น้ำตาลขึ้นเอาขึ้นเอานะ น้ำตาลนี่เป็นผลผลิตมาจากโรงงานนี่ขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ราคาอ้อยเท่าเดิมนะครับปุ๋ยเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นเกษตรกรไม่มีทางเลือกนะครับเราทำน้ำตาลเองไม่ได้นี่ก็เลยจำเป็นต้องพึ่งโรงงานนะแต่ที่แน่ๆไอ้ตัวนี้นะครับมันเป็นตลาดที่ว่าเราเห็นกับตาแล้วนะครับเคยเห็นข่าวทุกคนเคยเห็นข่าวลักลอบตัดพยุงใช่ไหมฮะลักลักลอบตัดพยุงลักลอบส่งออกพยุงไปยังลาวยังเวียดนามสุดท้ายก็ไปจีน คราวนี้นะครับมันเป็นมิติใหม่ของเกษตรกรไทยเลยคือไม่ต้องลักลอบอีกต่อไปนะฮะไม่ต้องลักลอบอีกต่อไปเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นตัวที่ขึ้นขึ้นทะเบียนกับไซเตสถูกต้องตามกฎหมายนะครับถูกต้องตามกฎหมายไทยมันเป็นไม้ต่างถิ่นปลูกในประเทศไทยแล้วส่งออกไปขายยังประเทศจีนได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ทำอะไรที่มันผิดกฎหมายที่ตั้งบริษัทมานะครับบริษัทเป็นตัวเป็นตนนะรับซื้อไม้ที่ถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะฮะท่านอาจารย์ครับมี มีความมั่นใจขนาดไหนครับกับทีมงานพวกนี้และกับ หงมู่ไทยแลนด์ในเรื่องของหนึ่งตลาดแหละสองปลูกไปแล้วเนี่ยมันโตเร็วแน่นอนเข้าแก่นแน่นอนอาจารย์มีความมั่นใจขนาดไหนครับ
ถ้าพูดถึงความมั่นใจนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ห้าของทองดีก้าวหน้าการเกษตรที่ทำงานร่วมกันกับหงมู่ไทยแลนด์นะคะ เรามั่นใจมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญคือการขึ้นทะเบียนแปลงเพาะ พี ที เอช ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองเก้าศูนย์ สามารถตรวจสอบได้ แล้วตอนนี้แปลงแรกของทองดีก้าวหน้าการเกษตร ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทุกต้นที่ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกสามารถส่งออกได้อย่างแน่นอน ดังนั้นนะคะ มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าพี่น้องที่ปลูกกับทองดีก้าวหน้าการเกษตร หรือพี่น้องที่ปลูกกับหงมู่ สามารถส่งออกได้แน่นอนค่ะ มั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะคุณโต้งค่ะ
ครับผมก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นเป็นสิ่งดีๆที่ผมอยากได้ยินแบบนี้นะครับอยากฟังแบบนี้เพราะว่าผมเคยเห็นในประเทศจีนนะครับที่มันเป็นทิวเป็นแถวเนี่ยครับคือเรื่องจริงที่เกษตรกรที่ประเทศจีนเนี่ยเขามีไม้แพงๆนะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนอยู่ในบ้านเขาแต่วันนี้นะครับ ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยอยู่ในที่ดินของคุณ นะครับอยู่ในที่ดินอยู่ในบ้านนะครับอยู่ในสวนของคนไทยเกษตรกรไทยเพราะฉะนั้นไอ้ของถูกๆที่คุณเคยปลูกมาอยู่ในพื้นที่ของคุณเนี่ยของถูกๆชีวิตความเป็นอยู่เราก็ไม่ดีขึ้นก็เพราะว่าเราปลูกของถูกและขายของถูกในเมื่อของมันถูกทำยังไงมันจะได้ตังค์ล่ะนะครับแต่ถ้าเป็นของแพงนะครับปลูกของแพงยังไงก็รวยแน่นอนยังไงก็มีตังค์แน่นอนนะครับ ท่านไม่ต้องมาตกใจกับคำว่ารวยท่านไม่ต้องตกใจคำว่าเงินล้านท่านไม่ต้องตกใจคำว่าเศรษฐีเพราะมันเป็นไปได้นะครับเป็นไปได้ เกษตรกรไทยทำไมจะไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเที่ยวต่างประเทศทำไมจะไม่มีสิทธิ์ถือเงินสิบล้านนะครับเกษตรกรไทยมีสิทธิ์ที่จะถือเงินสิบล้านได้เหมือนกันแต่คุณต้องเริ่มจากปลูกของแพงก่อนนะฮะ คุณต้องแก้โจทย์ให้ถูกนะครับโจทย์ก็คือคุณต้องแก้โจทย์ทำยังไงมันถึงจนถ้าไม่อยากจนก็ไม่ต้องปลูกของถูกครับปลูกของแพงสิครับมันถึงจะแก้ปัญหาได้จริงนะฮะแล้วที่แน่ๆท่านเห็นกับตาแล้วคุณหนูผันสัมผัสดูเนี่ยครับของคุณของคุณหนูผันเนี่ย อันนี้คือไม้เศรษฐกิจเงินล้านจริงๆแล้วมันสามารถปลูกของคุณหนูผันได้เนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่เราไม่ได้พูดในอากาศนะครับเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วโอเคมันอยู่ในอากาศ แต่ตอนนี้มันคือโอกาสมันไม่ใช่อากาศนะครับอากาศนี่จับไปแล้วไม่มีอะไรเลยนะครับแต่นี่คือโอกาสโอกาสนี่คือจับตรงนี้มันเต็มไม้เต็มมือเลยฮะ อันนี้คือโอกาสจริงๆของเกษตรกรไทยนะครับแล้วให้ความมั่นใจเลยหงมู่ซื้อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หงมู่นะครับ เราซื้อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเงินที่ซื้อก็คือเป็นเงินจีนนะฮะเป็นเงินจีนที่มาซื้อแต่ถามว่าจีนมาเอาเปรียบเราได้เยอะแยะขนาดไหนไม่นะครับผมก็เป็นเกษตรกรไทยผมไม่ยอมให้คนจีนเอาเปรียบคนไทยเยอะแยะมากมายนะครับเอาให้มันได้เกษตรกรไทยอยู่ได้เราอยู่ได้ทุกคนอยู่ได้ด้วยกันหมดจีนเขาก็อยู่ได้ด้วยนะครับเราอยู่ตรงนี้ตรงกลางเป็นพี่เลี้ยงนะครับให้เกษตรกรไม่ต้องห่วงเราไม่ไปไหนแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ครับ
ค่ะ
ทองดีก้าวหน้าการเกษตรมีสโลแกนยังไงฮะ
ค่ะ คอนเซปต์ของเราง่ายๆสั้นๆค่ะ ไม่กินหรู ไม่อยู่แพง แบ่งปันอย่างเป็นธรรม คนไหนเจอเรา คนนั้นโชคดี
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ